บอกเถ้าแก่ว่าสิกลับบ้าน มื้อวานนี่ เห็นอาการเจ้าของแล้ว ผมเป็นวินเป็นเวียนบ่เซา ตั้งที่ผมโพสต์ไปครั้งก่อนๆล่ะพี่น้องประมาณ3อาทิตย์ที่แล้วนั่นล่ะ โอ้ผมสิกลับบ้านเด้อผมบ่สบายนี่สนอกผมเป็นวินเป็นเวียนบ่เซาเนาะบอกเถ้าแก่นะ แล้วผมก็บอกกับเมียผมพร้อมได้ว่า โอ้คันเป็นแบบนี้ข่อยสิกลับบ้านเด้อสนอก ยายตุ๊กก็เลยว่าสิให้ผมกลับก่อน คันบ่คือก็กลับบ้านไป พักผ่อนอยู่บ้านเฮาพุ่นละอ้ายว่าซั่นเมียว่า ผมคุยกับเถ้าแก่เถ้าแก่ว่าเดี๋ยวมึงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนอย่าฟ้าวเว้าเรื่องกลับบ้าน ฟังซะก่อนว่าซั่น มึงเบิ่งดูนี่กูก็กินยากูมือกูก็เป็นคือกันว่าซั่นมึงเป็นหยังค่อยๆเว้าเดี๋ยวกูสิพาไปหาหมอว่าซั่นเถ้าแก่ว่านะ ผมก็เลยบอกกับมันว่าฉันเป็นวินบ่เซา ฉันเป็นมา3อาทิตย์แล้วนี่ ฉันบอกช่างประจำโรงงานแล้ว ฉันเคยบอกให้เถ้าแก่ฟังแล้วถึงตอนนี้ฉันยังบ่หายเลย ฉันอยากไปตรวจโรคถ้าฉันตรวจแล้วมันเจอโรคที่มันร้ายแรงนี่ฉันจะกลับบ้านไปพักเด้ฉันบอกกับเมียฉันแล้วผมวางสิ ใจเย็นๆว่า ค่อยๆเว้าเดี๋ยวฉันจะพาคุณไปหาหมอว่าซั่น เอาก็เลื่อนสวัสดีสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC สนอง วรรณษาทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้เกิดเฒ่าแก่ก็เลยพาไปหาหมอ พาไปตรวจว่าอยากรู้ว่าเจ้าของเป็นอีหยังสินะผมก็รู้ตัวเจ้าของเลยดีว่าตกมาปีนี้นะ อายุเขา49ปีนี้เนาะ49 49แล้วปีนี้ปี68นะ ร่างกายบ่โอเคเลยโอ้มันสิบ่ได้ใช้เงินคือเขาวานตัวนี่ <laughs> ก็เลยบอกเฒ่าแก่แล้วผมบอกอีหลีได้ว่าผมสิกลับบ้านแล้ว ทึ่งเป็นห่วงลูก นะ เมียก็ว่าข่อยกลับนำบ่ได้เด้ลูกก็อยู่นี่ลูกเที่ยวมาหาลูกเที่ยวมาเฮ็ดเขียวเฮ็ดหยังสินะ เราก็เลยว่าอยู่ซอยฉันก่อนเดี๋ยวฉันจะพาไปหาหมอเฒ่าแก่ก็ได้เราก็ดีนำคัก เอาไปมาเราก็เลยโทรนัดหมอเราโทรนัดหมอแต่ว่านี่พาไปหาหมู่เราหมู่เราเป็นหมอ ไปเขาเจ้าก็ตรวจ ถามว่าเป็นอิหยังผมก็ว่าผมวินนะ วิน ก็เลยตรวจความดัน ความดันตัวข้างบนนี่90ตัวข้างล่าง60หมอว่าเป็นความดันต่ำว่าซั่น ความดันต่ำละมั้ง ก็เลยเอาไปเข้าน้ำเกลือ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบอกมองมันตื่นเต้นบัดทีนี้ หมอเข้าน้ำเกลือให้ผม นำเข้าไปมันเข็มแรก โหพูดแล้วก็คือว่ามีเข็มแรกมันต้องมีเข็มต่อไป <laughs> อันเสื้อผมมันหนาหนาวเนาะผมใส่เสื้อแขนยาว2ตัวบัดนี้ มันก็แขนมัน รัดบัดเนี่ยไอ้ มองปลายแขนเสื้อน่ะมันมาหย่ออยู่นี่มันรัดบัดเลือดบ่ไหลบัดนี้ น้ำเกลือมันบ่ไหลบัดนี้มันไข้บัดนี้มันบ่ลงเนาะ โอ้ยคือบ่ได้ว่าซั่น ถอดออกอีกไปมัดมองไหมบัดเนี่ย มันนำเข้ามือนี่เห็นบ่แดงๆเนี่ย นำเข้ามือนี่อีกบัดเนี่ย เอามือออกดูเอามือออกเอามือออกก็บ่ไหลอีกบัดไข้เข้ามาอีกบัดเนี่ยน้ำมันบวมอยู่นี่ <laughs> มันบ่ไหลเข้ามานี่ผมก็ว่ามันเป็นน้ำแขนเสือนี่มันเป็นน้ำตานี่นะซั่นดอกเอากรรไกรมาหนีบออกผมบอกนะ เราก็บอกว่ามันหนีบออกได้พยาบาลก็ได้ บ่เกี่ยวกันมันยังว่าอยู่ บัดที่นี่บ่ได้อีกบัดนี้เอาจางมาหัดหม่องนี้อีกนำเข้าหม่องนี้อีกนี่ หม่องที่3ค่อยแล้วโอ้ยคนแห่งญาติเก็บมีพ่อไอ้แม่เอ้ยบัดที่นี่ซั่นดอก ผมก็เลยดึงแขนเสียลงไปผมบอกเลยดึงแขนเสียแขนยาวลงไปมันก็ ยาวมาเลยบัดที่นี่ โอ้ยสนุก รู้จักว่าเจ้าของเฒ่าแล้วบัดนี้ <laughs> บ่ได้อยู่บ้านนักเที่ยวเนาะโอ้ยใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกตลอดเที่ยวแต่งานตลอดบ่ได้พักได้ผ่อนคือว่าล่ะ เขาเจ้าก็บอกแนะนำว่ากินเบียร์มื้อละป๋องเด้อว่าซั่นโอ้ยคนก็ยังบ่กินเหล้ากินเบียร์ก็สิได้ รักษาศีลมาตลอดสิได้หาเบียร์มากินแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้เพิ่นก็จะว่าหายาวิตามินซีมากินเด้อว่าซั่นก็ ไอ้ฮีโร่บอยเอามากินลองเบิ่งมันดีขึ้นอยู่เด้อเพิ่นว่านะ เพิ่นลางคนก็จะว่าคนอื่นเขาเป็นความดันสูงเจ้าคือเป็นความดันต่ำอ๋อก็จักแล้วเนาะหมอเขาว่าต่ำก็สิต่ำนำเขาตัวเนาะ โอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยจน ผม มันอารมณ์เดียวกันกับตอนที่ผมไปเฮ็ดงานอิสราเอลผมป่วยจังซี่แหละผมขอกลับบ้านเลย เฒ่าแก่คุมอยู่จังซี่แหละผมบ่อยู่ในอิสราเอลนี่ อันนี้คันแม่นลูกเมียบ่อยู่นี่ผมกลับบ้านอีหลีนี่อันนี้ผมก็ห่วงลูกห่วงเมียผม ผมก็เลยเอ้าเฒ่าแก่ก็บ่อยากให้กลับบ้านซอยสันก่อนอยู่ซอยสันก่อน เราก็บ่มีผู้ใดสิตวนเราเฮ็ดนำคักมื้อนี้ ผมได้ตวนเราจนผมไปร้อยจ่ายเงินเองเลยมื้อนี้ 80,000 วอนนะ 2,000 บาทนะ เรากำลังคุยกันกับหมู่เราแล้วหมอน่ะผมไป ออกมาจากห้องอัน เขาน้ำเกลือแล้วผมไปเคาน์เตอร์เลยเอา ให้ อัน พยาบาลเพิ่นไปเช็คเงินเลย ผมบ่อยากให้เราจ่ายผมอีตวนเราเฮ็ดนำผมคักเราเบิดนำผมหลายแล้วนะ ผมจ่ายเองเลยผมบ่ได้เสียดายเลยเฮาป่วยของเฮาเองไง แต่ถ้าผมเจ็บในหน้างานนี่คือจังเนี่ยพวกนั้นฟาดจังนี่เรารักษาผมเบิดเงินบ่หน่อยนี่ เราเบิดนำผมหลายแล้วถ้ามันเกิดอุบัติเหตุในหน้างานเนี่ย ผมก็ให้เพิ่นรักษาล่ะ แต่ว่ามันเฮาเป็นของเฮาเองจังซี่ มันโชคดีส่ำใดแล้วที่เพิ่นเอาใจใส่เฮาไปซื้อยาให้ผมกินหลายเที่ยแล้วมันบ่ดีขึ้น ผมว่าฉันจะกินยามั่วบ่ได้ดอกเพราะฉันบ่รู้ว่าฉันเป็นอีหยังจังซี่นะ พอแต่รู้ว่าผมเป็นความดันต่ำแล้วหมอเขาน้ำเกลือให้บ่มียาให้นะเกาหลีนะ อันโรคนี้บ่มียาเด้อ บ่มียากินเขาว่าเนี่ยต้องดูแลเจ้าของ เขาน้ำเกลือแล้วก็ออกกำลังกายเพิ่นบอกแค่นี้นะบ่มียา นะครับโอ้นี่แหละผมจนเว้ากันกับเมียเนาะเว้ากันว่าโอ้ยข่อยคันบ่คือข่อยสิเมื่อบ้านนี่ว่า สิชวนเมียกลับบ้านเมียว่าโอ้ยข่อยกลับบ่ได้เด้อลูกอยู่นี่ว่า ลูกก็เที่ยวมาหา ลูกก็เที่ยวมาหาหมอก็ต้องมาหาแม่มานอนนำแม่อยู่นี่ เทิงสงสารเฒ่าแก่เฒ่าแก่ก็บ่มีคน ตอนนี้เฮายายตุกนี่ เฮาซี่โครงนี่เจอพายุถล่ม ยุบลงมาหมดเลยเฮาบ้านยายตุกหม่องที่ยายตุกนอนก็หลังคาเฮาก็ยุบลงมาหมดเลย เอาไปมาเฒ่าแก่สร้างบ้านให้ยายตุกใหม่แล้วตอนนี้นะ บัดที่นี่ก็ อันโรงเรือนสี่โรงที่เพิ่นปลูกดอกไม้นั่น ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดต่อหรือเปล่าเพิ่นก็ยังบ่รู้เลยว่าเพิ่นก็เงินเพิ่นก็ยังบ่หลายเพิ่นก็ถามยายตุกอยู่ว่าจะอยู่นำเพิ่นอีกกี่ปีจังซี่นะ ถ้ายายตุกว่าสิอยู่ไปเรื่อยๆเพิ่นก็คงจะเฮ็ดเฮาอยู่แต่ว่า ผมก็สิเว้ากับเพิ่นใหม่อยู่ว่ามันบ่แม่นบ่แน่นอนบ่อยากให้เพิ่นเฮ็ด ถ้าให้เพิ่นเฮ็ดเฮาแล้วบ่มีคนงานสิหาเที่ยมันปุบปับมาผมกับเมียได้กลับบ้านจังซี่นะก็เลย ต่างคนต่างเห็นใจเฒ่าแก่เดี๋ยวนี้คือว่าไงว่าผมก็สงสารเฒ่าแก่ อยู่นี่เฒ่าแก่เราก็ดีนำผมคัก ผมก็เลยต้องโอ้ยนี่ล่ะเพิ่น ก็อยากอยู่ซอยเราล่ะอีตัวเราบ่ทันมีคน มาทดแทนเจ้าของจังซี่นะ ผู้ใดอยู่ไสก็ดูแลเจ้าของเอาเด้อพี่น้องชีวิตในต่างแดนนี่ผมนี่ไปประเทศใดผมก็จังซี่ล่ะอิสราเอลนี่ผม เกือบบ่รอดนะ เกือบเซ็ตบักกองดองมา2รอบนะผมนอนโรงพยาบาล4มื้อ4คืนนะอิสราเอลนะ ครั้งสุดท้ายนี่จนผมขอกลับบ้านนี่ครั้งสุดท้ายนี่ถ้านายจ้างบ่มาเจอผมไปฮอดโรงพยาบาลแล้วเด้เขาขอน้ำเกลือคือกันมื้อนี้ผมก็คิดอยู่ผมตอนที่ผมขอน้ำเกลือผมว่าโอ้ย มึงจะเป็นคือตอนอยู่อิสราเอลเด้อผมจนคิดเนาะ อิสราเอลนี่ผมขอน้ำ อัน นายจ้างพาไปโรงพยาบาลเขาขอน้ำเกลือให้ผมเนาะก็น้ำเกลือกระปุกน้อยกับกระปุกใหญ่น่ะ ขอน้ำเกลือแล้วมันอุ้ยสบายตัวอุ้ยเศร้าแล้วว่าซั่นว่าพอแต่หมดน้ำเกลือผมช็อกอ่ะ ผมช็อกผมขยับตัวยังบ่ได้เลย ถ้านายจ้างโทรศัพท์นายจ้างว่ามาน่ะ ผมเรียบร้อยแต่พุ่นแล้วผมนะแต่อยู่อิสราเอลแล้ว มาเกาหลีก็มาเจอนี่แบบนี้มันโอ้ผมตัดสินใจว่าสิขอกลับบ้านแล้วบอกกับเมียเรียบร้อยว่าสิขอเมื่อบ้านนะ เอาไปมาเฒ่าแก่ว่าโอ้ย ฉันจะรักษาคุณเองนั่นสินะก็เลย นี่ล่ะก็เลยได้ไปหาหมอล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ผู้ใดอยู่ไสก็ ให้ดูแลสุขภาพเจ้าของเอาเด้อครับเด้อเฮาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ไปนอนอยู่โรงพยาบาลนี่ไปนอนอยู่ผู้เดียวเนี่ยซ้ำผีบ่มีญาติเว้าซื่อโลดชีวิตต่างแดน นะเมียอยู่นี่ลูกอยู่นี่ก็มาเบิ่งกันก็บ่ได้มันต่างคนต่างมาหากันบ่ได้จังซี่นะ มันยากครับพี่น้องครับ มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อโอ้ผมก็ นี่ล่ะประมาณนี้แหละชีวิตผมนะคันสิว่าแมวเก้าชีวิตก็ไปมัน10ชีวิตพุ่นล่ะ เก็บแผลท่านเศร้าอยู่3หม่องพุ่นเนาะเงิดหลายอสม.อยู่บ้านก็ยังแท่งแม่นกว่านี้ผมละเงิดหลายเว้ย มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ